The Pacific สมรภูมิวีรบุรุษ 18 กันยายนในปี 1944 หลังจากที่รบมาได้ 3 วัน จึงสามารถยึดสนามบินเปเรลูได้ แต่ถึงจะสามารถยึดสนามบินได้ ก็ยังมีสิ่งเลวร้ายรอพวกเขาอยู่ จำนวนผู้เสียชีวิตสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่อาจจะเป็นเพราะหน่วยข่าวกรองของสหรัฐนะครับ คาดการผิดเกี่ยวกับการต่อต้านของพวกญี่ปุ่น ที่แอบซ่อนตัวอยู่หลังลานบิน ตามสันเขาทอดยาวไปตามเกาะทหารญี่ปุ่นนะครับได้สร้างระบบที่ซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ใต้ป้อมปราการ มีระบบถ้ำมากมายนะครับที่อยู่บนเกาะเปเรลู ซึ่งน่าจะมีมากกว่า 500 ถ้ำและแต่ละถ้ำก็เชื่อมต่อหากันได้เหล่านาวิกต้องทำภารกิจให้ลุล่วง พวกเขาต้องพร้อมต่อสู้ตลอดทั้งวันทั้งคืน มีนาวิกจำนวนมากที่ต้องตายและรับบาดเจ็บ EP ที่ 7 ยังคงอยู่ที่เปเรลู ถึงแม้ว่านาวิกของสหรัฐจะสามารถยึดลานบินบนเกาะได้ แต่ทหารญี่ปุ่นที่อยู่บนเกาะยังคงไม่ยอมถอย ทหารญี่ปุ่นยังมีการวางกำลังต้านเอาไว้ตามแนวสันเขา การสู้รบบนเกาะยังคงดุเดือด มีนาวิกจำนวนมากที่ต้องบาดเจ็บล้มตาย เหล่านาวิกที่เหลือต่างอ่อนล้ากันเต็มที ผู้กองฮาวเดนได้บอกให้ทุกคนนับกระสุน ถ้าเหลือน้อยก็ให้ไปหามาเพิ่ม เพื่อที่จะต้องไปทำภารกิจในช่วง 11 โมงเช้า ซึ่งทหารที่ได้ยินก็ต่างดีใจ เพราะกว่าจะ 11 โมง อย่างน้อยพวกเขาก็ยังพอได้พักบ้าง ระหว่างที่ได้พักผู้กองฮาวเดนก็ได้มานั่งคุยกับพวกพลทหาร ซึ่งผู้กองก็เป็นคนที่ลูกน้องเข้าถึงง่าย เป็นที่เคารพรักของทุกคนพอถึงช่วงเวลา 11 โมง กองร้อยเคก็ได้เวลาที่ต้องออกไปจัดการกับพวกญี่ปุ่นที่อยู่บนสันเขา ระหว่างที่เดินทางไปยังสันเขา ทั้งหมดก็ได้เดินสวนกับพวกนาวิกที่ 1 ที่กองร้อยเคจะต้องขึ้นไปประจำการแทน ซึ่งสภาพของนาวิกที่ 1 ที่ขึ้นไปก่อน ก็สะบักสะบอมกลับมากันทุกคน รวมทั้งจาเก้นเพื่อนสนิทของบ๊อบคนหนึ่งนะครับ ที่ยูจีนพอจะรู้จักก็ได้รับบาดเจ็บอาการหนักอยู่เหมือนกัน นาวิกในกองร้อยเคที่เห็น ก็รู้ทันทีว่าพวกเขาจะต้องเจอศึกหนักแน่ ตัดกลับมาทางด้านจ่าจอห์นบาซิโลนนะครับ ที่ตอนนี้เขาก็ยังคงเดินสายโชว์ตัว และขอให้ทุกคนมาช่วยหนุนกองทัพที่อเมริกา ผู้คนต่างมองว่าจอห์นคือฮีโร่แต่จอห์นเขากลับคิดถึงแต่เรื่องที่เขาเคยผ่านมา ถ้าไม่มีเพื่อนๆทหารคนอื่นๆคอยช่วยเขาเอาไว้ เขาก็คงไม่มีวันนี้ ทุกคนต่างหากที่คือฮีโร่ ตัดกลับมาที่กองร้อยเคอีกครั้งที่ตอนนี้พวกเขาก็ปักหลักตรึงกำลังเอาไว้รอให้ถึงเช้าแล้วค่อยขึ้นไปยังสันเขาต่อแต่ระหว่างกลางดึกก็มีทหารญี่ปุ่น2คนแอบเข้ามายังจุดที่พวกเขาอยู่กระโดดลงหลุมของปาร์เกอร์ซึ่งก็เหมือนจะมีการต่อสู้กันก่อนที่จะมีทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับวิ่งหนีไปและก็มีอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมานาวิกที่อยู่หลุมข้างๆนะครับก็เลยยิงเข้าไปใส่จนล้มลงแต่พอเช้าคนที่ถูกยิงกลับเป็นปาร์เกอร์นาวิกของสหรัฐเขาได้ขึ้นมาจากหลุมนะครับเพื่อที่จะตามไปจัดการกับทหารญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่ได้วิ่งหนีไปแต่ตอนขึ้นมาจากหลุมเขากลับลืมพูดรหัสลับบวกกับความมืดทำให้เพื่อนที่อยู่หลุมด้านข้างคิดว่าเป็นพวกญี่ปุ่นจึงตัดสินใจยิงเข้าไปใส่และระยะนั้นนะครับทำให้ปาร์เกอร์ตายทันทีซึ่งทหารคนที่ยิงนะครับเขาก็เสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางกันต่อเพื่อขึ้นไปยังสันเขาแต่พอเดินมาได้สักพักพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีเบอร์กี้ได้รับคำสั่งนะครับให้พาลูกน้องในหมวดที่2ของเขาไปหลบอยู่หลังบังเกอร์ซึ่งพอมาถึงเบอร์กี้ก็ได้ถามหมวดที่1ว่าเคลียร์บังเกอร์เรียบร้อยหรือยังและก็ได้คำตอบกลับมาว่าเคลียร์เรียบร้อยหมวดที่2จึงได้ทำการตั้งปืนครกเพื่อที่จะยิงตอบโต้แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายในการติดตั้งปืนครกอยู่ยูจีนเขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากในบังเกอร์จึงได้บอกให้ทุกคนนะครับเงียบและฟังแต่คนอื่นๆก็ไม่ได้ยินอะไรและคิดว่าในบังเกอร์ไม่น่าจะมีใครแล้วเพราะหมวดที่1บอกว่าเคลียร์ไปเรียบร้อยแต่ยูจีนก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาได้ยินจริงๆเบอร์กินจึงได้เข้าไปดูและก็มีคนอยู่ด้านในจริงๆครับจึงได้มีการยิงปะทะกันยูจีนได้แจกระเบิดเข้าไปด้านในลูกหนึ่งทหารญี่ปุ่นจึงได้วิ่งหนีตายกันออกมาพร้อมกับโยนระเบิดออกมาด้วยหนึ่งลูกบิวที่เห็นก็ตะโกนบอกทุกคนแต่เขากลับโดนระเบิดซะเองจนกระเด็นและรับบาดเจ็บสาหัสยูจีนที่เห็นก็รีบเข้าไปช่วยครับ รถถังของสหรัฐมาถึงพอดีจึงได้ยิงเข้าไปใส่ทำลายบังเกอร์พร้อมกับเอาปืนไฟนะครับมายิงเผาต้องยอมใจทหารญี่ปุ่นจริงๆครับสู้จนตัวตายไม่มีคำว่ายอมจำนน เวลาได้ผ่านไปอีกวันพอช่วงกลางคืนนะครับฝนก็ตกลงมาอย่างหนักอีกนาวิกทุกคนต้องรับมือกับพวกญี่ปุ่นรวมทั้งสภาพอากาศที่ไม่เต็มใจ ผู้กองฮาวเดนก็ได้เดินมาหาหมวดที่2เพื่อเช็คความเรียบร้อยและบอกกับทุกคนว่าช่วงเช้ามืดจะต้องขึ้นไปที่เนินและอยากจะขอแรงทหารปืนคกนะครับไปช่วยแบกเปลผู้กองมองไปที่ยูจีนก็รู้ว่ากำลังเสียใจเรื่องที่เพื่อนของเขาโดนระเบิดผู้กองก็บอกว่าในตอนนี้จะมัวจมปลักกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้ส่วนบิลก็ถูกส่งไปรักษาและน่าจะปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงก่อนที่ผู้กองจะจากไปก็ได้บอกให้ทุกคนนะครับรีบนอนพักผ่อน พอเช้าหลังจากที่ขึ้นมาถึงสันเขาก็มีการยิงปะทะกันอย่างเดือดเสียงระเบิดเสียงปืนดังสนั่นและดูเหมือนว่าจุดที่พวกนาวิกสหรัฐอยู่จะเป็นจุดที่เสียเปรียบฐานชุดแรกที่เข้าไปก็ได้รับบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากผู้กองฮาวเดนได้สั่งให้แบกเป้สนามนะครับเข้าไปช่วยคนเจ็บออกมาก่อนซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะพวกญี่ปุ่นนะครับยังคงยิงเข้ามาใส่ไม่หยุดฐานที่แบกเป้สนามเข้าไป ส่วนมากจะไปไม่ถึงคนเจ็บด้วยซ้ำก็ถูกยิงตายซะก่อนแต่ยูจินกับเพื่อนในหมวดที่2ก็ยังถือว่าโชคดีที่สามารถวิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปถึงคนเจ็บได้และพยายามที่จะหามผู้หมวดวิลลี่ที่โดนสะเก็ดระเบิดจนได้รับบาดเจ็บกลับไปปฐมพยาบาลแต่ระหว่างที่เอาขึ้นเปลนะครับพวกญี่ปุ่นก็ได้ยิงเข้ามาใส่และก็โดนหมวดวิลลี่ที่อยู่บนเปลเต็มๆผู้กองฮาวเดนได้ตะโกนบอกให้ทุกคนรีบถอยกลับมาก่อนยูจินกับเพื่อนจึงรีบพากันหามหมวดวิลลี่กลับไปทั้งหมดได้กลับมายังจุดถอนกำลังแต่ผู้หมวดวิลลี่เขาก็ไม่รอดครับส่วนเฮนนี่ที่ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ก็ถึงกับสติหลุดไปเหมือนกันเมื่อเจอกับสมรภูมิสุดโหดแบบนี้ เหล่านาวิกได้พากันถอยกลับมาตั้งหลักดูเหมือนว่าเจนะครับจะบอกกับยูจีนว่าเขากลัวมากและถ้าพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปเนินเขาอีกเขาคงไม่รอดแน่และถ้าเขาโดนยิงจริงๆก็ขอให้เขาตายทันทีเขาไม่อยากทรมานก่อนที่เจจะร้องไห้ออกมายูจีนก็ได้เข้ามาปลอบนะครับบอกว่ามันจะไม่เป็นอะไร นาวิกได้สลับกันนอนพักจนถึงเช้าเจก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการปวดท้องจึงได้รีบวิ่งเข้าไปที่ถ้ำนะครับเพื่อที่จะปลดทุกข์แต่พอถอดกางเกงออกก็มีทหารญี่ปุ่น2คนถือดาบวิ่งออกมาจากถ้ำเจก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็สามารถยิงจัดการไปได้คนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งนะครับวิ่งตามมากางเกงก็ยังไม่ใส่วิ่งออกมาจากถ้ำอย่างทุลักทุเลและได้ตะโกนบอกให้ใครก็ได้นะครับช่วยยิงทหารญี่ปุ่นคนนั้นทีและทหารญี่ปุ่นคนนั้นก็วิ่งออกมาอย่างไม่กลัวตายจริงๆแต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับส่วนเจที่ตกใจก็ถึงกับขี้แตกใส่กางเกงเพื่อนทหารคนอื่นๆที่เห็นก็ถึงกับหัวเราะชอบใจกันใหญ่ ส่วนทหารญี่ปุ่นก็ยังคงอยู่บนเนินยาวไปตามสันเขาผู้กองฮาวเดนกับทหารอีกจำนวนหนึ่งจะได้พากันขึ้นไปดูลาดเลาและให้คนอื่นๆนะครับรออยู่ด้านล่างกันไปก่อนซึ่งผู้กองก็เป็นคนที่กล้าหาญมากอยู่แนวหน้าไม่เคยตามหลังลูกน้องเลย แต่ไม่นานเบอร์กี้ก็ได้ลงมาจากสันเขาและได้บอกข่าวร้ายกับทุกคนว่าตอนนี้ผู้กองฮาวเดนตายแล้วโดนพวกญี่ปุ่นลอบยิงทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับอึ้งไปเลยทุกคนต่างเสียใจมากนะครับเพราะผู้กองฮาวเดนเป็นหัวหน้าที่ทุกคนเคารพรักมากและการตายของผู้กองก็ยิ่งทำให้เหล่านาวิกกำลังใจหดหายไปหนักกว่าเดิมแต่ถึงจะอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงถอยไม่ได้และต้องทำภารกิจกันต่อ หลังจากนั้นไม่นานเหล่านาวิกที่เหลือก็ได้ลงมาจากเนินเขาด้วยสภาพสะบักสะบอมและถูกส่งกลับมาที่ปาวูวูในช่วงเดือนตุลาคมในปี 1944และก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใดหรือเนื้อหาตกหล่นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน มาลองติดตามกันดูนะครับว่าจะมีนาวิกสักกี่คนที่เราได้รู้จักจาก EP ที่ 1-5 รอดชีวิตกลับบ้านกันบ้าง และเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ